เบอร์สองพี่เต๋าคชาเบอร์สอง
ช้าๆน้องหัวเย็นมาทำไมวะ
สองสอง นั่นแหละให้เบอร์มาอยู่ตรงกลางระหว่างเรา เบอร์สองโซ่ไบ เบอร์สองลูกถอยหลังไป โอเค จำท่าได้ไหม <laughs> เอาแค่พอคร่าวๆนะ ทวนท่าไปก่อนยังไม่ต้องเต้นเต็มก็ได้หรอกเอาแค่คร่าวๆจำให้ได้ก่อน พี่เต๋าเด็กๆฟังครูนะ
ยืนตากแดดเลยนะ
อารมณ์ battle กันเคยดูใช่ไหม battle ท่อนไหนที่ไม่มีเต้นมอง ได้แค่นี้หรออะไรประมาณนั้น feel นั้นเหมือนในห้องซ้อมนะครับเดินวนเข้าไปหาดูกันได้แต่ว่า ห้ามเข้ามา เดินเข้ามาใกล้กันและแยกออก ด้วย pattern นี้นะครับ นะ อ่ะ
โอเคครับก่อนเข้าเพลงน้องจะเดินกับ กล้องก่อน ด้วยกันก่อนถูกไหมแล้วก็ ลักษณะคล้ายๆ Impact เลยก็ก่อน pattern ก็วางเหรียญ
ครับ
ที่หน้ามอนิเตอร์
ครับ ครับ
นะครับ
อันนั้นเดี๋ยวไปบีบน้องอีกที ถอยหลังไปก็ได้ลูกเดี๋ยวมันติด มอนิเตอร์
ร้อนนะที
พี่เต๋าลองจริงเลยไหม ลองโพสจริงเลยนะเดี๋ยวเพื่อนมันโพสไม่ได้นะ โซ่ไบลองจริงเลยนะ ลองดูรอบเดียวแล้วผ่านเลย วอร์มมาลูกยืดเส้นก่อนเลยเดี๋ยวเจ็บ
พี่ขนาดกล้องนี้ซูมไม่ได้เยอะ มันไม่เห็น
พี่เพชรข้างหลังมีน้ำป่ะ ชาเย็น <laughs>
ถ่ายเลยปะ
อยากกินอ่ะ
นายจะหัวเย็นขนาดนี้ แกมันกดยังไงวะ
พี่เต๋า ลองจับโพสดูก่อนว่าได้ไหม เดินสวนกัน ระวังนะ
จับมือแล้วเออ
โอเคนะ โอเค ดูด้วยนะ มีตะปูหรือเปล่า สะเก็ดดูให้ด้วยนะเดี๋ยว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเคลียร์100%
อ่ะเพลงครับ อารมณ์แบทเทิลนะลูก มองแต่เดียวโซ่ห้า นั่นไง มอง ไว้ถอยหลังมาโซ่ไว้ถอยหลังมา มองมองมอง
<laughs> คชา <laughs>
ต่อ ยัง นั่นแหละถูกแล้วเต้นไปเรื่อย 1 2 3 4 5 6แอน
เหมือนเด็กน้อยกับแบบ
คชาตลกอ่ะ
คนแก่เออ
คู่นี้น่ารักนะ
อืม
ไม่รู้จะเชียร์ใครเลย
มองคู่พี่เต๋าเวลาเล่น เยอะๆโอ้เก่งจังเลยจำท่าได้ด้วย เก่งจริง <laughs> บีบอยเดินเข้ามาหากัน ให้เกียรติรุ่นพี่ด้วย ถอยออกลูก 5ดูแอน ตาจบ แอน เร็ว ลง ไปแล้ว8 3 5 6 7 แอน 4เดิน5 6ขึ้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ้อมมาลูกเดี๋ยวไปซ้อมมาเดี๋ยวซ้อม ไม่ใช่อันนี้ อันตารางเดิมพี่ปอ อันเดิมครับ
โอเค เดี๋ยวเปิดอีกตัวหนึ่ง พอดี ทางครูเขาให้มาสองตัว
ครับพี่
โอเคนะฮะ
เข้าใจ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวไปซ้อม
เอา
เอาแค่รู้พอ
อยู่ไหนฮะเข้าแดนหอ
เพชรดูน้องให้หน่อยเพชร แป๊บนึงพี่ปอ แดนเซอร์ครับ เต้นอยู่ข้างหลังน้องให้หน่อยเร็ว เต้นอยู่ข้างหน้าน้องให้หน่อยใครอยู่ฝั่งพี่โซ่อ่ะ ใครอยู่ฝั่งโซ่อ่ะอาลีหรือใครอ่ะ ตั้มอยู่ฝั่งโซ่หน่อยเร็ว เต้นนำหน้าน้องหน่อย เอาตั้งแต่แรกเลยนะพี่ตั้มเหยียบซ้ายซ้ายซ้ายไปอีกอีก เต้นตามนำท่าเฉยอ่ะพี่ปอครับ ตั้งแต่แรกพี่ปอ ตั้งแต่แรกขออีกรอบครับ
โอเคตั้งแต่ blocking นะ
ตั้งแต่แรกพี่ แปดหนึ่ง one two three four five six seven eight นั่นแหละถูกแล้วพี่ตั้มเปลี่ยนแล้ว แอนไป สวนแล้วมองพี่เขาปึ้งแล้วแยกถอยมา
คชา
ต่อ and one two three four สตาร์ท7และ8 and 1 2 3 4 5และ6 7หัน1 2พลิก
อืม
กลับ8ค่อยๆลง and ขึ้นมองหน้าด้วย
อืม
and wave ไปเรื่อยยืนตรง5 6ค่อยๆลง and 1 2 3มองหน้า นั่นแหละ B-boy เดินเข้าหากัน ดีมากดีมากเบเบ B-boy โซ่ pattern 5 6 7 8 1 2 3 5 6เดินออกมาช้าๆกระโดด5 1ค้างไว้ พอลงเดี๋ยวเจ็บ2 2 3 4 5 6 7 8โอเค สุดท้าย พี่โซ่จัดเต็ม
มาก
เดินเข้ามาหากันเดินเข้ามาหากันพี่โซ่จบแล้ว นั่นไง ขอตอนจบด้วยนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวหนูไปซ้อมเอาเดี๋ยวให้พี่แดนเซอร์ซ้อมให้ ขอบคุณครับพี่เต๋าต่อเลยป่ะ
พี่เต๋าต่อเลยครับกับน้อง
อ่ะน้องๆสามคู่ลูก
6คน 3คู่อยู่ไหนครับพี่ๆเตะตามน้องหน่อย เอาไวเลสให้น้องด้วยครับด่วนเลย
พี่โซ่ ตอนจบ พี่เต๋าครับตอนจบอยู่ตรงกลางนะเดินมาเจอกันนะครับโอเคขอบคุณครับ ครับ ใช่ไม่ต้องไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องโอเคนะฮะ
ออกมาอย่างเดียว
สรุปเพลงนี้เป็นพี่เต๋าร้องคนเดียวแล้วน้องคนเป็น
ครับ ครับ
รีวิวนะฮะ
ครับ
โอเค
ใครออกตรงกลาง เอาเป็นใครดีอ๋อไอ้กระโซ่ออกกลางนะลูก